คลิปนี้นะครับเราจะมาทำแรงที่สุดของ Zata ครับเนื่องจากมีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะมากเราเลยต้องทำแล้วฮะมาลุยกันเลยดีกว่า หลายๆคนอาจจะเคยรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมคืออดีต Zata เม็ดส้มส้มส้มทุกคนครับตอนนี้ผมเป็น Zata เม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราทำสำเร็จแล้ว Zata เม็ดส้มแล้วและแน่นอนครับผมก็เลยมีความที่จะอยากทำอยู่ลึกๆเพราะผมแบบว่าเป็น main Zata เก่าอะครับแต่พอมีคนขอแบบนี้เอ้ยลองทำสักหน่อยดีกว่าแต่คลิปนี้เราอาจจะไม่ต้อง test อะไรเยอะนะครับเพราะว่าผมเคยหาเซตไอเทมที่แรงที่สุดของ Zata อยู่แล้วนะครับผมซึ่งนั่นก็คือตามนี้เลยครับ ขอเล่าก่อนว่าปกติแล้ว Zata เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage สูงมากๆอยู่แล้วนะครับมันสามารถที่จะบินใส่ carry แทบจะตายทุกตัวเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยเอาน้องแก๊กนะครับที่ออกของเวทนะครับ2ชิ้น3ชิ้นเลยเอามาเป็นกระสอบทรายในวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะบินแบบศูนย์ cooldown ใส่แก๊กตัวนี้ให้ดูนะแก๊กตัวนี้มีเลือดอยู่ 15,000 นะครับแต่กันเวทเนี่ยมีถึง870หน่วยเลยนะครับมา1 combo ไปชึบชึบชึบแบบศูนย์ cooldown ปึ๊บ โอ้โห ยังไม่ทันจะลงเครื่องเลยครับก็แตกไปที่เรียบร้อยนะครับผมแรงมากๆฮะเดี๋ยวเราเซตไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับแรงที่สุดของ Zata นะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยถ้ามีโอกาสใส่รองเท้าได้เปลี่ยนอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่ดูนะครับผมแรงมากนะฮะไม่ต้องไปหาแล้วครับเชื่อผมผมลองมาหมดแล้วเซตนี้แรงที่สุดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าแรงที่สุดของ Zata จะแรงขนาดไหนครับไปดูกัน rune ที่ผมใช้นะครับก็เป็น rune เจาะ88นะครับผมแล้วก็พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมพกรถ cooldown มาด้วยนะเพราะว่าเราต้องใช้นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูแรงที่สุดของ Zata ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือกด sub เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับพี่สี่แล้วพี่สี่แล้วพี่กำลังมาพี่กำลังมา
อืม คุณมา คุณมา คุณมา
พี่กำลังมาพี่กำลังมาพี่บินใส่มันพี่บินใส่มันพี่บินใส่มันไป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 เรียบร้อยตัวแรก
ผมยืนอยู่ นี่คุณลิเลียลิเลียเออ นั่นแหละ เฮ้ย ถ้าเป็นในแข่งนี่เราชนมือนะเนี่ย
ชนมือแล้วนะสุดยอดมาก
อา
ใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้ใครก็ได้
กลับแล้วคุณ
ใส่มันใส่มันใส่มัน
เอ๊
อุ้ยยังไม่ทันบินเลย
ย เฮ้ย รอ
ยังไม่ทันบินเลย
คูลดาวน์
เฮ้ยแวนเอ้ยแวนเอ้ยเฮ้ยแวนโอ้ยเอาเกินเอาเกินโอ้โหแวน
เฮ้ย ๆเฮ้ยอะไรอะ
แต่มาแล้วปับปับพยายามที่จะใส่ไวโอไวโอหนีมาปึ๊บชึบปึ๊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 บแล้วตัวนี้ต่อเอ้ยเอ้ยเกินรับด้วยรับหน่อยรับหน่อยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เฮ้ย เฮ้ย กำลังไปกำลังไป คุณผมมีจับ ผมมีจับ ผมมีจับ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วโอ้โห
เออ โอ้โฮ
ตายต่อหน้าต่อตา ไปกันต่อครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่เราได้คิว4ตัวแล้วนะมันมาแล้วมันมาแล้วมับ
เอานี่เลยแล้วกันเอานี่เลยแล้วกัน
มับ มับเซตลมปับปับปับ
ไม่ต้องบิน
รอบินอีกรอบฉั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 บ
ชุดเกราะ ชุดเกราะ
ฉับ
เออคุณหนีได้เปล่า
เจ็บหมดเจ็บหมด
ให้ลิงไปช่วย ให้ลิงไปช่วย
ไม่รู้ฟิกมาแล้ว
ลิง ลิงช่วยหน่อย
เอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
ชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราจะออกเป็นโซลิงออร่านะครับผมเพื่อเพิ่มอัตราการเจาะเกราะให้กับเรานั่นเองนะครับน้องมีหมาเปล่า
มีเอาเลยเปล่าล่ะ
มีมาป่ะมาเอาได้หมดได้หมดใครก็ได้
เอาเลยเปล่าล่ะ ได้
ใครก็ได้
ใครก็ได้ใช่ไหมเฮ้ย
ใครก็ได้เดี๋ยวกูบินเองก็ได้งั้นน่ะกูเองกูเองกูเองกูไอ้เหี้ยแล้ว
เอาเลย อ้าวเฮ้ย
ทำไมกูไม่เข้าไปฝั่งนั้นวะ
เฮ้ย นาคอส
โอ้ยพี่แรงพี่แรงเอาเดี๋ยว
เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ เกาะแล้ว เกาะแล้ว
เมื่อกี้พี่แบบลั่นไปกดฟิกแล้วก็หลกพี่หลกเดี๋ยวฝากทีมงานตัดช็อตนี้ทิ้งด้วยนะ
เออ เดี๋ยวผมบอกให้ เดี๋ยวผมบอกให้
ช็อตนี้ถ้าออกอากาศไปดูโง่เลยนะเดี๋ยวคนดูหาว่าโง่เฮียนี่ซาต้าเม็ดส้มเหรอบินอะไรอย่างงี้เอา แล้วผมกำลังไปครับในช็อตนี้ผมกำลังมา
เฮ้ย ได้ 2 ตัวว่ะ
ผมมีบินแต่ว่าตรงนี้อยากได้เขาจังเลยจึ๊บปั๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยแตะตัวไม่ถึง
ก่อนกลับก่อนเสียนาคอส
ถ้าเมื่อกี้ถ้าแตะตัวถึงจะได้ dash อีกทีนึงนะครับเฮ้ยแวนโดน อุ้ยเดี๋ยวสวยละพลาด
กลับเลย กลับเลย
10 วิมี10 วิมี10 วิมี7 วิมี7 วิมี6 วิ5 4 3 2 1โอ้ยมัน
โอ๊ย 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 นาคอส จับนาคอส
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้มันโอ้โหมันติดไอ้นี่น้อง
ไม่เป็นไรคุณ ไม่เป็นไร ผมอึดพอ หนีไป
แต่พี่อยากช่วยพี่ไม่อยากทิ้งพี่ไม่อยากทิ้งไม่ ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้แต่พี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอม ได้หนึ่งตัวพี่ล้างแขนให้แล้วน้องเฮ้ยอลิสดันบ้านวะเชี่ยอลิสเถื่อนจัด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อลิสดันบ้าน เดี๋ยวกล้องเอาละครับรถคูดาพี่พร้อมแล้วครับ รถคูดานี่ถึง 30% แล้วนะครับต่อไปเราจะเป็นมงกุฎนะฮะแล้วก็เป็นมงกุฎแล้วก็หนังสือนะครับผมแต่แค่นี้ก็น่าจะบินตายทุกตัวแล้วนะถ้าได้ combo จริงๆนะครับ มาเชียร์มาเชียร์เฮ้ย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 
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ปรับเข้าไว้ปรับเข้าไว้อุ้ยเชียร์แรงจัดมีต่อไปต่ออุ้ยแรงชิบหาย
บินต่อบินต่อ กลับมานี่เกาะให้แล้วเกาะให้แล้ว
โอ้แต่ว่ามันมีคนมาไม่ แรงจริงแต่โคตรแบบ มันไม่มีการที่ซีแม่งโดนนู่นโดนนี่เต็มๆเลยเมื่อกี้ผม damage แรงมากนะถ้าย้อนภาพกลับไปดูเมื่อกี้นะครับคือจะเห็นว่าบินเสร็จตัวหนึ่งแล้วแบบยังเหลือ
ประเด็นล้ำทำเลย
damage ที่จะไปทำอีกตัวหนึ่งให้เจ็บอีกนะครับผมคิดว่าถ้าผมมีทั้งมงกุฎทั้งหนังสือสามารถฆ่า 2-3 ตัวได้สบายๆเลยนะครับ เฮ้ยฟอร์เรนวะ บินใส่ฟอร์เรนแล้วกันหนึ่งชุดปรับ ทำไมอ่ะฟอร์เรนทำไมอ่ะฟอร์เรนทำไมอ่ะอุ้ยเจ็บสัตว์เจ็บสัตว์อุ้ยเก็บ2ตัวครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคนเดียวเก็บ2ตัวบินฟอร์เรนเสร็จฟอร์เรนมีทอยไม่พอมาบินใส่ไบโอต่อด้วยเอาเรื่องจัดแรงจัด ได้หมดใครก็ได้ตอนนี้คือกูบินตายทุกตัวแทงก็ไม่รอด
นี่ไงนาคอสเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บินเองก็ได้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 อุ้ยไม่ถึงช่วยด้วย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 
โอ้จับไม่ถึง หนีไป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 
โอ้ยนี่ขนาดไปปลายแล้วน่ะ
เฮ้ยมาลอนโดนมาลอนโดน
อุ้ยเชี่ยมาหลอดเถื่อนจัด
คุณกี่วิกี่วิกี่วิ
10วิ 10 วิแต่พี่พยายามอยู่
รอรอรอเลย
พี่พยายามอุ้ย1-2พี่ก็แรงมาก แค่1-2ก็แรงจัด
จับแล้วคุณ
ต้องบินแล้ววะ
มีตัวเนี่ยข้างหลังเนี่ยผมมีเกาะผมมีเกาะให้
จัดไปน้องไอ้เชี่ยแล้วตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ไหว
แล้วผมก็ไม่รอดจากการบินของตัวเองเฮ้ยแล้วมงกุฎผมมาแล้ว แม่งเอากูซิ่งแน่นอน
ใจร้อนอย่าใจร้อน
มันจะปาติมันปาติแล้ว อุ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยกูโคตรแรงไอ้เหี้ย
โห เฮ้ย
แรงแบบโอ้ นาคอสอยู่ตรงนี้
เฮ้ยนาคอส
ว่าลิสไม่รอดละลาก่อยอลิสน้อยอลิสน้อยเรียบร้อยโอ้ยแค่บินแบบบินโง่ๆใช่20วิและตรงนี้อุ้ย
20วิใช่ไหม รอเลยรอเลย
เจอเซตเข้าไปน้อง เจ็บหนัก15วิ
เท่าไหร่15วิ
น้องมาเซตให้พี่หน่อยคนดูอยากเห็น
เนี่ยมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอาดังกันอยู่เหรอ
ใช่ฟอร์เรนคุณฟอร์เรน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันได้เลย แต่พี่พยายามอยู่พี่ตัวนั้นปรับเรียบร้อยพอเล่นอีกทีนึง
สวย เออ
ไวโอ8วิ4 6 5
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันไม่กลับว่ะมันไม่กลับว่ะพี่มีบินละพี่มีบินละ
อยู่นี่คุณอยู่นี่ คุณอยากได้ในป้อมไหมล่ะ
ได้ไดป้อมก็ได้น้อง
มา
ได้เสมอ
มันอยู่ไหนวะ
มันน่าจะอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าเอาป้อมนี้ก่อน
เอาตีป้อม
เฮ้ยโอ้ยนาคอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยใครเนี่ย
โอ้ไปก่อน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 
เฮ้ยเราไม่รู้จักกันนะ
เฮ้ยมันจะเอาน้อง
นาควัดอุ้ย
โอ้ยหมับไม่ทันโอ้ไม่น่าหิวบูเลยกูเฮ้ยเอาวะนัววะนัวนาคอสวะโอ้โห
เฮ้ยอะช่วยด้วย
ไอนาคอสไม่แรงไอแรงกับตัวหลังคือตอนนี้แรงมากแต่วิ่งอืดมากเลยตอนนี้
ปัญหาแล้วไง
ปัญหาละ
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเปล่าเนี่ย
แย่ละโอ้โหไม่ทัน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 
อืม
โอ้โหไม่ทันโอ้โห
<chuckles>
จบเลยโอ้แรงสุดของซาต้าผมไม่นะ ช็อตเดียวรู้เรื่องอ่ะแต่ก็ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับแรงที่สุดของซาต้านะครับผมเห็นขอมาเยอะมากสำหรับวันนี้นะครับคลิปแรงที่สุดก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าครับอยากได้ตัวอะไรครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับหรือเพื่อนๆมีเซตไหนที่แรงกว่านี้คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะหยิบมาทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ